ซะขนาดนั้นเลย
มีต้มแบบต้องกรอบ
มาเป็นงาน
โอ้
เลย
นะคะแฟมิลี่นะคะ
ย
กินในโลกจำ
กินในโลกจัง
ข้าวเที่ยงเป็นบ่าย 2นะคะ
ป้า เหตุงานเมื่อยๆสัตว์ที่ลุก
อืม
สุดที่รัก
อืม
เฮ็ดกับเขาวเฮ็ดเกาขัก
อืม
โอ้ยปันจังหันพระผลแล้ว
มาตอนม่อนตา
อืมนะ
เอา
มีเพลอได้น้อมีเพลอเนี่ยน้อ
เอานวดแม่นวดแม่
มีโยเกิร์ตที่เมียกินแล้วครึ่งหนึ่ง
เอ้ย
อีกครึ่งหนึ่งก็ให้ผัวกิน
อันแรกก็ไม่น่ากินแล้ว
อันนี้แจกแมงดาตั้งแต่2 วันที่แล้ว
โอ้ยน่าจะกินไป 2 เดือนเนาะ
โอ้ยน้ำพริกถ้วยเก่า
อันนี้ตำถั่วที่แบ่งมาจากลูกแล้ว
โอ้นึกว่า
ประมาณสัก 2 คำก็หมดอันนี้นะ
3 อาทิตย์แล้ว
ต้มปลาช่อน
เกียรติ
เอาหัวปลาให้พ่อเอาตอนให้ลูก
โอ้ย
สดแต่น้ำก็พอ
เรายังไงเรากินเหลือนี่
แล้วพวกเจ้ากินหรือยังเนี่ย
เลย
กินแล้ว
เพื่อกินแล้วเหรอ
ก็ลุงไม่กินเนาะเราก็ต้อง
นะลุงให้กินก่อน สร้างว่าเลย
ลุงให้กินก่อนลุงทำงานยังไม่เสร็จ
เอาค่อยแกะไม่ได้ป่ะนี่นะลุง
เอาแล้ว
พี่ต้องสิไม่ได้กินละ
เอาแล้วไปเองแกะไม่ได้ลุงเอ้ย
มันจะเฟือดมันจะเฟือดใส่เจ้าแล้วลุง
จะได้ให้กินบ่นี่
เอาออกสิ
โอ้ย
มันดูดบ่ ไม่ได้กินแล้วลุงเอ้ยเอาออกสิ
ใช่ น่าจะมันคล้ายๆสุญญากาศไหม
นั่น
อ๋อ
ปิ่นโต
โอ
โอ้น่ารักมากเลย
้
ต้มปลาแต่จะไม่เห็นตอนปลาเพราะว่ามันลึก
ปิ่นโต
อืม
มันเหมือนน้ำทะเลลึก
ต้องวิทน้ำก่อนเนาะ
เวียดนามมันจะเห็นหัวปลาก่อนอันดับแรก
โอ้ต้องวิทน้ำดำดำถึงจะได้เห็น
ต้องมีแห ต้องมีสวิงมาด้วย
มันจะอร่อยมากนะเนี่ยเดี๋ยวเขาเชฟ
อันนี้ใช้เวลาทำกี่ชั่วโมงครับป้า
ค่อยซดให้ดูฮะ
สามเมนูนี้ใช้เวลาทำ
โอ้
ประมาณ10 นาที
กี่ชั่วโมง โอ
กว่าจะเจอป้ลาก็ต้องวิทน้ำ
10 นาที
ว่าซุกบลปลาน่ะ10 นาที
ก่อนนะน้ำท่วมนะน้ำเยอะ
อือหือ
อร่อยมากเลย
แซ่บแซ่บ
อ่ะอิ่มแล้วครับ
อ้าวยกแล้วยกแล้ว
ฮะ โอ้ย
ค่อยทำจนมีดค่อยกินให้ไม่ชิมต้มปลานะชิมต้มปลา
โอ้โหลุงเอ้ย
อร่อยมากนะ
ยังไม่ได้กินเลยบอกอิ่ม
อิ่มน้ำแล้ว
ปลาอะไรนะป้า
อิ่มแล้วครับ
ต้มปลาช่อน
ปลาช่อน
ขอบคุณแม่ครัวที่ทำให้เราอิ่มในวัน
ครับ
เออ
นี้นะครับ
ทุกอย่างเมนต้องกินไว้มีต้องกินก่อน
แล้วความจริงต้องมีอีกเก้าอี้อันหนึ่งนะมีอันเดียวเนาะเก้าอี้นะให้
อืม
ก็เอาตรงน้ำตา
ป้านั่งกินด้วย
กินข้าวตั้งน้ำตา
เอาน้ำตาใส่ก่อน
เป็นอย่างหรอ
เอาน้ำตาใส่
ทุกอย่างเนี่ยที่เมียต้องกินก่อนนี่ไม่ใช่อะไรนะ
ตับสิ เออ
เผื่อมีอะไรไม่ปลอดภัยเมียก็นั่นไงรักผัว
เดสมอลเล่ก่อน
ไม่ใช่ผัวกินขี้ปากนะไม่ใช่กินขี้ปาก
ถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุด
อืม
เราลองก่อน
โอ้โหนี่เนื้อปลา
อืม
เราไม่กิน
เอา
เรากินมะเขือเทศ
แซ่บจะบอกให้รสชาตินี้ลุงผมไม่ได้กินมานานแล้ว
ใส่อะไรนะป้ามะเขือ
ใส่ใจเข้าไปด้วย
เทศ ใส่ใจไปด้วย
แต่ใจว่าทำให้ลูกไง
ใส่มะเขือเทศด้วย
เห็นอยู่เห็นพี่เห็นป้าบ้างเห็นนะ ไงแซ่บจะบอกใคร เหมือนนั่งอยู่คนเดียวแต่ที่ไหนได้ล้อมอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดเลย
พริกพริกพริกโอ้โหใส่พริกไปในต้มแล้ว
ฮะ
ใส่พริกในต้น
โหชิมก่อนมันก็ไม่อร่อยสิรสชาติต้มมันก็ไปหมดสิ โอ้ยเอาแจ่วไม่แข็งใส่แล้ว
ได้
รสชาติมันจะเป็นยังไงล่ะคราวนี้
ชิมแล้ว
รสชาติใหม่รสชาติใหม่
ชิมแล้ว
โอ้เอ้า
อืม
บอลนาข้าวบอกกัน โอ้ บอลไม่ได้อาบแป้งมา
มากินข้าวครับ
เอาแม่มืดมาโอเค
มากินข้าว
ต้มปลาคอ
กล้องประมาณ200ตัวเดี๋ยวส่องมานี่ กล้องประมาณ200ตัวมากล้องมาอีกแล้วอุ้ยตั้งกล้องตั้งกล้อง
คลิปมันขึ้นเลยไพ่ลงไข่หมู่บ้าน
ตั้งกล้องตั้งกล้อง ตั้งกล้องตั้งกล้องมากินต้มปลาคอใหญ่
ลงมาละ 5-6 คลิปเหมือนเขาเลย
โอ้ยแจ่วแมงแคงพี่น้องเอ้ยเกิดได้ไงมากกว่าเพิ่งกินแจ่วแมงแคง
เออเอากินยังไงให้โลกจำกินยังไงให้โลกจำ
อาทิตย์หนึ่งแล้วเขามันแห้งค่าแล้ว
สิคุยอยู่บ่เนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
ต้มปลากันแซ่บๆแล้วแกไม่แข้งใส่แล้วจะเป็นได้บ่
ใจคัก เมียต้มให้โอ้โห
หอมอร่อย
เฮ้ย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 
ปา
เฮ้ย
ด
เอาเก้าอี้มา
เปล่าได้มือได้บ่ทันได้มืด
เก้าอี้มานั่งไง
เรื่องสดน้ำเนี่ย
เบิร์ดระบาเก้าอี้น่ะ เก้าอี้แล้วมีกี่ตัวมัน
พูดเก้าอี้อยู่พูด
ลูกก็แบ่งกันนั่งเหรอวะ
มาแล้วก็นั่งทั้งเห็นแล้ว
แบ่งกันนั่งเด้อ ให้กินต้มปลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ยกจอกนี้ให้คนไร้ใจ
โอ้ยสิอิ่มน้ำแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โห FC ดู
กินน้ำให้โลกจำอีกแล้ว
ปาดกินยังไง ให้โลกจำ
หมดแล้วน้ำถังนี้หมดแล้วเอาถังใหม่มา
นี่อากาศมันร้อนหิวน้ำ
ทางไหนอีก
ฮะ จะเอาอีกเลยบ่
ปาดลุงเอ้ย
โอ้ยแม่น้ำโขงอยู่ไกลนะลุ้ง
พอแล วยังไม่ได้กินข้าวเลย
แม่น้ำโขงอยู่ไกลนะวิ่งไปไม่ทัน
สองคำประหันมา ครับครับครับ
คือน้ำลายยา
ไม่ได้คืนอิ่มแล้ว
อ่ะ จะมีเยอะบ่มาแม่
กินแล้วนั่งไง ค่อยว่าแล้วว่าเสือต้องไปเอาเก้าอี้มา
คือน้ำลาย
กินข้าวจะได้ช็อตเด็ด
มาเด้อแจ่วแมงแคงใหญ่เลยพี่น้องเลย ตำหมักทั่วครับหมักทั่วเขาบ่กินครับเขากินมะเขือเทศครับ กินข้าวกับน้ำตาพี่น้องเอ้ย โอ้ต้มบักคอใหญ่แก้มกันยังใส่กันยัง
อย่าให้ย่าชี้เห็นนะ
บ่ยังแต่หัว
อย่าให้ย่าชี้เห็น
ยังแต่หัว
เอามาเถิด
ยาจีเห็นบ่ได้บ่
อย่าที่ต้องรีบจองเลย
ว่าเดี๋ยวคำกันนะ จะเป็นจะดีไปหนาครับ
มากล้องมาไปนั่ง
นั่นไงนั่นเก้าอี้น่ะ ปาดคุยเฮาคุยเจล
ไปแล้วสอง
เออ
เป็นยังลูก
แซ่บ
โอ้
แก้มปลาสองแก้มพี่น้องเอ้ย แก้มที่สอง
ทำข้าวลุง โอ้ดีแห้งเนาะ ได้เสร็จแล้ว
ใส่มันจะใส่ปะ คนเห็ดกินละมั้งใส่มันเนาะ แซ่บที่สุดเราใส่ปลาคอแหละ ใส่ปลาคอเยอะ
ป้า
แม่ดาไปทันช็อตเด็ดเหรอ
ตกใจ
โอ้ยตกใจเลยจำแจ่วไหม
ตกใจเลยเมื่อกี้ โอ้โหจิ้มซะจนแบบเกือบทะลุ
คนหาใส่มันนะ คนคั่วกินแล้วใส่มัน
ต้มปลาช่อนตัวโต
ไม่เงาแล้วนะไม่เงาแล้ว
กับ อะไรนะตำถั่ว แล้วก็ป่นแมงแคง
แจ่วแมงแข้งมันปน
เรียกแจ่วอ่ะ
แจ่วแจ่ว
เราเรียกแจ่ว
เพิ่นว่าแจ่วแจ่วแมงแครง
ตำถั่วยังคือมีข้าวเบื่อนะ
เอา ตำทั่วมีข้าวเบื่อน้ำบ่
ตำถั่วจะใส่ข้าวเบื่อครับบ่
กระเทศ กระเทศแล้วก็สุกนะ ไอ แอนแทกโนตอ่ะแวะซื้อร้านอันนั้นอ่ะร้านเกษตรอ่ะ
เอาอะไรนะลุง
เขาเรียกว่าโรค พริกด่างอ่ะ ยาที่เขามาพ่นไม่ให้มันเป็นนะ
อ๋อ
ระงับโรคมันนะ
อืม
พริกยังไม่แก่มันเป็นด่างมาก่อนเป็นแผลมัน
ขึ้นรู
เขาเรียกแอนแทรกโนตถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาไทยๆเราก็เรียกว่าโรคพริกด่าง มันจะระบาดตอนพริกใกล้จะสุก
บ่แม่น หดน้ำมันจะไปหดแต่หมากมัน หดแต่โคนมัน มันถูกน้ำมันเน่า
บอก
เฮ็ดจังใด๋ฝนตกมาแต่ฟ้าจะบ่ถึงหน่วยนั่นซั่นน่ะ
เอาก็หมักพริกหน้าฝนมันก็แพงไม่ธรรมดามันถือฝน
เน่าบ่
มันเน่า มันเลยดัง หดพริกอยู่หดแต่หมากมันอะไรเป็นหมาก
ทุกวันนี้เขามีสาร ป้องกันอยู่แล้ว เอาแบบ ออร์แกนิกก็ได้ แบบ พืชกำจัดพืช ไม่ใช่สารเคมีเต็มๆ พระดาต้นอันเนี้ยถ้าเจ้าอยากย้ายก็ย้ายนะ
ต้นหยัง
ต้นใบแดงๆเนี่ย ข้างหน้าปู่นี่ไง
ต้นหมากเลยนะอ๋อต้น
มาต้นใบแดงๆไม่ใช่ต้นใบแดงๆไม่บากเหลืองบอกใบแดงๆแล้วไปสีเหลืองมายังไงเนี่ย
หมากเหลือง ปูหมากเมีย เออ
นี่ไงต้นนี้แดงๆเนี่ยทำไมข้างหน้าเนี่ย
ก็นั่นแหละเข้าใจอยู่ต้นมะพูมะเมียน่ะนะ
อะไรมาผูกมาเมีย
แล้วก็ต้นแดงๆนั่นที่ซื้อสลบ่
แนๆต้นแดงๆมันต้นหมากที่ไหนเรา
เออก็นั่นแหละต้นเบอร์แดงๆนั่นแล้ว
ดอกไม้ มันไม่ใช่ต้นหมาก มันไม่ใช่ต้นหมากเจ้าหมากแดงหมากผูหมากเมียหมากอะไรเนี่ย
สมมติอมชาแนลนะครับติดตามให้กำลังใจลุงด้วยนะครับ
เห็นเปล่า ย้ายไปนี่แหละมันเป็นกำแพงน่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ชั้นนอกก็ได้เด้อเห็นเปล่า
สวัสดีค่ะ
ปลูกชั้นนอกก็ได้ถ้าเจ้าขุดไว้
มาคุณแล้วยามฝนแล้วตัดออกมาเส้นเส้นเส้นเลย
โอ้ยไม่ต้องย้ำฝนละย้ำเนี่ยย้ำฝนอีก4 เดือนพุ่นนะ <laughs> ปลูกเดือนนี้ไว้เท่าย้ำฝนอีก
นี่ใหญ่พุทธรักษามาลง <coughs> เหมือนไอ้ปั๊มน้ำเนี่ย เรื่องอย่างแบบ พุทธรักษามาลง ของเวิ้งปั๊มน้ำ
พุทธรักษาแค่ก็มี ซื้ออ้อมบ่ต้องสูง
ก็แค่นั้นน่ะ
แค่แล้วที่ปลูกอ้อมมาเนี่ยเพราะตอนนั้นเขา ซื้อมาแล้วมันมีหม่องลงมันไม่ทันรู้จะเอายามันตายก็เลยลงก่อนเลย
มันก่อยดังเลยอยู่ข้างหลัง
เห็นอยู่สองต้นมันเศร้ากับไปหดให้อยู่มันแห้ง เศร้ากับไปหดให้อยู่มันแห้ง
จะเอามาลงอยู่ มันกำลังแตกนอ
ใช่เขาลืมหด
ดอกสีเหลือง หัวจะบ่ค่อยหัวดอก
เขาลืมหดยังไง เขาพิษมึงใดเขาลืมหดยังไง เขาบ่หดแต่เขาลืมหด
พริกมันก็จะง่ายมองเลยล่ะมีคนอยู่ล่ะมีคนหดให้
จนแดงล้นเมื่อไหร่มาเศร้าแล้ว
เอามาลงใส่เดียว
มันมาเป็นเจ็ดสีแล้ว มันมาเป็นเจ็ดสีแล้วมันเขาเห็นอย่างไรแบบนี้
เป็น เวลามันสุกมันสีแดง แล้วมันขึ้นอ่อนมามันจะเป็นสีเหลืองสีเหลืองก็สีม่วงออกแดง
ลูกแดงเต็มต้นเลยตอนนี้ งามาห้อยน่ะ เล็บแม่มันจ่าแต่ห้อยน่ะตรงโพ้นรูปหัวใจน่ะ
ใหญ่หลังงานเป็น
ลูกโชว์พริกมันทน แรง
นะครับปลูกกันนะ ปลูกใหม่ทนนะ
บางทีของ FC ส่งมาให้อ่ะ เขามาปลูกมาได้ย่านเสียน้ำใจ เสียน้ำใจเพิ่นยังหน่อยก็ เขาปลูกลงไปแล้ว ถ้ามันบ่ทนมันเป็นพืชทนแรง มันก็ไปเกิดใหม่ ถ้าเป็นพืชทนแรงก็ดี ก็ได้พันธุ์มัน เพราะพืชตัวนี้มันต้องทนแรง เพราะว่าไม้ใหญ่ว่าถ้ามีหลาย ถ้ามีไม้ใหญ่หลาย พืชลำไรก็อีกแบบนึงเหมือนเนี่ย แสงน่ะพืชต้นงานแสงน้อยอ่ะ มันกระปลูกน้ำหอมน้ำหยังไตหอมมันได้ คือนกกลางปีกนี่นะ เขาใหญ่ไฟเนาะ เมนไฟตัวนี้ขาวๆ เมนไฟใหญ่มาใส่ตัวนี้
ไม่สามารถหรอ
ฮะ บ่ทันเห็นเลย
บ่ได้ง่ายนะ